คุณไม่ต้องไปเสียเวลา 30-40 ปีเหมือนที่ครูเคยผ่านมา ครูเนี่ยใช้เวลามานานกว่าจะแก้ปัญหาที่ดินได้นะ เพราะไม่มี mentor ไม่มีที่ปรึกษา ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใคร ไม่มีใครที่จะให้คำปรึกษาได้ ครูเลยต้องผ่านมาด้วยตัวครูเอง เพราะครูเข้าใจในสิ่งที่คุณเจอ เพราะครูเคยเจอมาก่อนไง ยุคนี้การประสบความสำเร็จของคุณง่ายมาก มันง่ายมาก แค่คุณต้องรู้ว่าใครที่ให้ผลลัพธ์และความสำเร็จคุณได้ไวที่สุด เรื่องที่ดินเป็นเรื่องที่ตัดสินใจช้าไม่ได้นะ คุณเก็ตข้อนี้ป่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณปล่อยให้ปัญหานั้นมันยืดยาวออกไป ปัญหานั้นมันจะเกิดการสะสมและหมักหมมสุดท้าย คุณจะแก้มันยากมาก หรือบางทีคุณก็แก้มันไม่ได้ด้วยซ้ำไม่รีบแก้ไข ไม่รีบจัดการให้มันเรียบร้อย ใครก็ตามที่เป็นเจ้าของที่ดิน แล้วคุณคิดจะเข้ามาปรึกษาเกษตรมนตรีครูบอกเลยว่าเพจนี้รับปรึกษาที่ดินเฉพาะคนที่คิดจริงจังจะแก้ปัญหาที่ดินเท่านั้นเพราะเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจ inbox แล้วโทรมาหาครู นั่นหมายความว่าจุดหมายปลายทางคุณคือจุดเดียวกับครูคือต้องสำเร็จในที่ดิน ครูต้องการคนแบบนี้ วันที่ครูแก้ปัญหาที่ดินของครูเนี่ยครูจริงจังกับมันมาก นี่คือสิ่งที่เกษตรมนตรีให้คุณ สิ่งที่ครูจะให้คุณคือวิธีการที่คุณจะต้องเอาไปทำแล้วสำเร็จเท่านั้น สิ่งที่จะทำให้วันนี้คุณสามารถแก้ปัญหาที่ดินของคุณได้ ไม่ใช่ความรู้ ไม่ใช่ความรู้ ไม่ใช่ตำรา แล้วมันคืออะไรล่ะครู มันคือในนี้ พลังใจของคุณ ถามตัวเองก่อนว่าวันนี้เวลาที่จะแก้ปัญหาที่ดินเนี่ยนะ เวลาที่คุณจะถามใครถึงวิธีการในการแก้ปัญหาที่ดิน ว่าคุณจะจัดการยังไงกับที่ดินคุณเนี่ย คุณถามตัวคุณเองก่อนคนแรกว่าคุณจะเอาจริงหรือเปล่า คุณคิดจะแก้มันจริง ๆ หรือเปล่า หรือแค่คิดจะถามประดับความรู้แล้วก็กลับไปนั่งนอนอยู่ที่เดิมที่บ้านคุณ คุณถามตัวคุณเองแบบนี้ก่อน